หลังจากเพิ่งเปิดตัวเมนูใหม่ไปเมนูสามชั้นแดงไข่เค็มเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในเชียงใหม่ได้รับกระแสตอบรับอย่างดีมากวันนี้อยู่เชียงใหม่จะพามารู้จักกับเมนูเด็ดอื่นๆของทางร้านแม้ไม่ใช่ของใหม่แต่ถ้าได้ลองแล้วก็ต้องติดใจเหมือนกันเริ่มกันที่ซี่โครงหมูอบซี่โครงคุณภาพเนื้อแน่นๆแล้วนำไปอบจนเปื่อยตอนสับเนื้อก็หลุดออกมาแล้วอ่ะทุกคนถ้าใครมาเห็นคลิปนี้ตอนหลังเที่ยงคืนผมต้องขออภัยด้วยนะครับคือเปื่อยและหลุดออกมาง่ายมากๆนอกนุ่มในหอมกลิ่นกระเทียมแล้วก็พริกไทยว่าซี่โครงหมูอบร้านนี้ยังไงก็ต้องโดนนะครับซี่โครงหมูขายเป็นขีดนะครับขีดละห้าสิบบาทสำหรับใครที่ไม่ชอบหมูกรอบที่อมน้ำมันกรอบอบโอ่งคือสิ่งที่ตอบโจทย์ของคุณแน่นอนเขาบอกว่านี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูเด็ดของเขาเลยนะครับหมูกรอบอบโอ่งหนังกรอบเนื้อฉ่ำๆใครอยากได้มันมากมันน้อยบอกเขาได้เลยนะครับเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วในราคาขีดละหกสิบบาทเป็นกับแกล้มเอ้ยกับข้าวหรือว่าสั่งแบบราดข้าวแบบนี้ก็ได้และอีกหนึ่งเมนูขายดีสุดคุ้มก็คือเมนูไก่อบโอ่งเขาจะให้ไก่จุกๆทั้งน่องแบบนี้สำหรับใครที่ชอบบ่นบอกว่าเจอแต่ข้าววิญญาณไก่เปิดใจสั่งข้าวไก่อบโอ่งร้านนี้ดูครับบ่นบอกว่าร้านอะไรขายไก่วิญญาณข้าวธรรมดาหนึ่งกล่องราคาห้าสิบบาทที่อยากได้แบบพิเศษเขาก็ใส่ไก่ให้น่องครึ่งในราคาแค่หกสิบบาทเท่านั้นเขาทำสดใหม่ทุกวันอบกันให้เห็นข้างๆร้านและใช้แต่วัตถุดิบคุณภาพแล้วขายราคาไม่แพงสำหรับใครที่จะตามมาพิกัดร้านก็อยู่ที่หน้าตลาดแม่กวงทุกวันนะครับตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นไม่เปิด
กับ ที่เป็น ก็ได้ วัน แม้ มา ซี่ หมักกับเครื่องเทศฉ่ำๆแบบนี้ แค่ แล้วถ้า เนื้อ กรอบ เอาเป็น เพราะร้าน หมู ใคร สั่ง นั่น ที่เขา แล้ว ลอง อาจจะ แบบ ใครที่ ร้าน แล้ว เปิด ร้าน
เดลิเวอรี่ แต่โทรสั่งให้คนมารับได้อยากลองของแปลกของอร่อยเจ้าของร้านใจดีผมแนะนำร้านนี้เลยเนอะ
ใคร